สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง YouTube นะคะหนูหน่อยอีสานบ้านสวน สวัสดีวันครูนะคะ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้เป็นวันครูนะคะหนูหน่อยก็ขออวยพรนะคะ ให้คุณครูนะคะ ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนำนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ บรรยากาศ ในสวนยางนะคะ วันนี้หนูหน่อยมาหยอดน้ำกรดสวนเถ้าแก่นะคะ ก็เลยอัปเดตให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศนะคะ เนี่ย ใกล้จะเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งแล้วนะคะ พี่น้องใกล้จะปิดหน้ายางแล้วนะคะ อีกเดือนสองเดือนนี่ก็เริ่มจะทยอยปิดหน้ายางกันแล้วนะคะ ใบยางนะคะร่วงเต็มเลยนะคะ พี่น้องนะคะ ไม่ได้อัปเดตในช่วงโดนแล้วนะคะสำหรับสวนเถ้าแก่เนาะ รอบที่แล้วนะคะ ก็คือสามมื้อที่ผ่านมานะคะ เก็บขายนะคะสำหรับสวนเถ้าแก่ก็ได้สี่ร้อยหกสิบห้ากิโลนะคะมื้อนั้นหนูหน่อยขายอยู่ราคายางสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะสำหรับร้านยางที่รับซื้อตอนนั้นเนาะได้เงินทั้งเบิด แปดพัน กว่านะคะก็แบ่งเครื่องนะคะ แบ่งเครื่องเนาะกับเถ้าแก่คนละ สี่พัน กว่านะคะ สี่พัน ต้นๆนะคะเนี่ยเริ่มแล้วนะคะ ใบแดงๆเนี่ยสีแดงๆก็คือพร้อมที่จะรูดร่วงแล้วนะคะเนาะเนี่ยเห็นแต่เป็นกลางนั่นก็คือใบมันร่วงลงมาแล้วนะคะเดี๋ยวก็แตกยอดใหม่แล้วนะคะพี่น้องช่วงนี้ก็คือเริ่มจะปิดหน้ายางได้แล้วนะคะเนาะเริ่มบางสวนเพิ่นก็ทยอยปิดหน้ายางแล้วนะคะ แต่ว่าสวนเถ้าแก่นี้บ่แน่ใจนะคะว่าเพิ่นจะปิดหน้ายางบ่นะคะ ก็คือรอคำสั่งเพิ่นซะก่อนนะคะก็เถ้าแก่เพิ่นให้ป้ายนะคะน้ำยาทาหน้ายางนะคะ เพราะว่าใกล้จะปิดหน้ายางแล้วนะเพิ่นให้ทาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงใบยางมันหล่นเต็มที่นะคะ มันก็คือมันจะป้ายบ่ได้แล้วนะคะ อันนี้เพิ่นต้องป้ายเพราะว่ายางมันบ่ค่อยออกนะคะ พี่น้องค่ะ ยางบ่ค่อยออกก็เลยต้องป้ายน้ำยา แล้วก็มันเป็นยางยางที่เพิ่นใกล้จะจะโค่นนะคะเนาะ อีกบ่กี่ปีเพิ่นก็จะโค่นแล้วเพิ่นก็เลยจำเป็นนะคะ ที่จะต้องป้ายป้ายหน้ายางนะคะ ป้ายยานะคะ เพื่อที่จะ ก็ได้ปริมาณนะคะเนาะน้ำยางนะคะเนี่ย ค่ะก็ได้รอบละสี่ร้อย กว่ากิโลนะคะ แปดมีดเจ็ดมีดแปดมีดนะคะ มีดที่สองนะคะต้นนี้มันจะบ่ค่อยออกปานใดนะคะมีดสองนะคะ ไป พายางไปเบิงนะคะ ต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่ๆที่มันสมบูรณ์เนาะ เนี่ยก็จะออกประมาณนี้ขนาดเฮาปลายยานะคะปลายหนายางนะคะ มีดแรกนะคะมีดแรกที่ กรีดไปนะคะเมื่อคืนมีดสองเนาะ อันนี้น้อยหน่อยออกมา ล่อนะคะ เตรียมจะหยอดน้ำกรด นะคะมื้อนี้ เมื่อกี้ตีสามนะคะเมื่อคืนก็จะแล้วช่วง โมงครึ่งนะคะแต่ว่ามื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นบ่ได้มานำนะคะเพิ่น รับสร้างบ้านนะคะ สร้างบ้านเป็นหลังเลยนะคะเพิ่นก็ สร้างบ้านนำกันกับ ทีมงาน สร้างนำกันนะคะ ได้อาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะพี่น้อง หนูหน่อยก็เลยต้องออกมาหยอดน้ำกรดคนเดียวนะคะ นี่ ยางสิบสี่ไร่ก็ จะแล้วประมาณเกือบบ่ายสองพุ่นละนะคะพี่น้องนี่ม่วนนี้กรีดแล้วไปมื้อเช้านี้นะคะคือมันก็ยังหยดอยู่นะคะ เดี๋ยวหนูหน่อยจะไปหยอดน้ำกรด อีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เฮาลงกรีดตอนตีสี่มื้อเช้านี้นะคะตีสามตีสี่มื้อเช้านี้เนาะ ฝั่งนั้นก็คือจะน่าจะเริ่ม เศร้าหย่อยแล้วนะคะเศร้าหยดแล้วเนาะ นะคะแต่ว่าอัปเดตให้พี่น้องในชมบรรยากาศ ในสวนยางนะคะ ค่ะ อัปเดตให้ชมสักก่อนนะคะเพราะว่าบ่ได้ ลงคลิปโดนแล้วนะคะสำหรับสวนยางเถ้าแก่นะคะ ลมมันแห้งนะคะพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่า กรมอุตุนะคะเพิ่นบอกว่า วันที่สิบห้าฮอดวันที่สิบเก้านะคะมกราคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เพิ่นก็ บอกว่าภาคอีสานนะคะอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศานะคะเดี๋ยวก็จะกลับมาหนาวอีกรอบหนึ่งนะคะ ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก นะคะอุณหภูมิก็ลดลง สองถึงสี่ องศานะคะ สำหรับภาคใต้ช่วงนี้ก็ ระวังฝนหนักนะคะระมัดระวัง นะคะ ฝนนะคะช่วงนี้เนาะฝนตกหนักนะคะสำหรับภาคใต้นะคะก็พี่น้องก็ติดตามข่าวสารนะคะจากทางกรมอุตุนิยม นะคะ อย่างต่อเนื่องไปนำแน่กันแล้วกันนะคะสองสามมื้อที่ผ่านมา เมื่อกี้ก็ฝนนะคะฝนตก มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งนะคะพี่น้อง เนาะ ก็ตกบ่แห้งนะคะแต่ว่ามันก็ เฮ็ดให้ดินนะคะหนาเทิงซุ่มไปหลายเติบนะคะแล้วก็หน้ายางมันก็จะเปลือกนิ่มหลายเติบเลยทีเดียวนะคะ ฝนตกสองมื้อนะคะแล้วก็ หยุดไป สามสี่ มื้อนะคะก็จะกลับมาหนาวอีกแล้ว นะคะพี่น้องก็ อากาศ เปลี่ยนแปลง นะคะเนาะบางเทื่อมันก็ปรับสภาพบ่ทันนะคะสำหรับ ร่างกายคนเฮาก็ดูแลสุขภาพนำแน่ก็แล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วง กำลัง ร่วงเต็มที่เลยนะคะนี่อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ใบนี่จะ โล่งเลยนะคะบ่เหลือ เลยนะคะเนาะ ม้วนที่มัน ร่วงไปก่อนนะคะมันก็จะแตกยอดออกมาก่อนนะคะ ยังบ่ทันเห็นยอดใหม่แตกออกมาอยู่นะคะ อาทิตย์กว่าๆนะคะที่ใบมันเริ่มร่วงเริ่มหล่นเนาะล่มมานะคะมันก็จะ ร่วงเต็มสวนเลยนะคะบ่มีห่มนะคะพี่น้อง เนี่ย ใบลงในจอกนะคะ ยามเข้ามาหยอดน้ำกรดนะคะก็ต้องเก็บออกนำนะคะต้องเก็บออก ทุกต้นทุกต้นเลยนะคะมันจะเฮ็ดยากในจักหน่อยเพราะว่าช่วง ช่วงใบมันร่วงนะคะ ช่วงใบมันร่วงลงใน น้ำสวนยางเลยเนาะเวลาเรามาหยอดน้ำกรดนะคะเราก็ต้อง เก็บออกนำนะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในสวนยาง นะคะที่หนูหน่อยอัปเดตให้พี่น้องได้ชมอันนี้เป็นสวนยางเถ้าแก่นะคะ สำหรับราคายางก้อนถ้วยนะคะช่วงนี้ ร้านยางนะคะรับซื้ออยู่สิบแปดบาท สิบแปดบาทถ้วนเลยนะคะพี่น้อง แถว พี่น้องอยู่นะคะราคายางช่วงนี้เป็นจังไดนะคะก็ คอมเมนต์เข้ามา บอกสู่ฟังในเด้อนะคะ มีเพื่อนผู้นึงนะคะเพิ่น ทัก เฟซบุ๊ก นะคะเขามาเว้าสู่ฟังนะคะแถวอำเภอ แถวแซ่ไปเนาะ อยู่ ศรีสะเกษนะคะ ราคายางก้อนถ้วยสิบห้าบาทเพิ่นว่านะคะ ถือว่าถือถือแห้งแล้วนะคะพี่น้อง คันแม่นหนูหน่อยก็ จะปิดยางนะคะปิดหน้ายางพักไปซะก่อนเนาะคันสิถือปานนั่นนะคะเนาะ โตนยางนะคะ ต่างกันอยู่ตั้ง สามบาทนะคะ แถวจังหวัดสกลนครนะคะ ที่หนูหน่อยขายอยู่ช่วงนี้สิบแปดบาทนะคะ ถ้าสิบห้าบาทน่ะก็ อยากจะปิดซะก่อนเนาะ ปิดพักหน้ายางซะก่อนนะคะพี่น้อง แต่ว่ารายได้หลักๆของเรามันก็จะอยู่ นำยางนะคะ ช่วงนี้ถ้าแม่นปิดไปก็คือขาดรายได้ไปเลยนะคะ แต่ว่าคันมันถูกปานนั้นก็ อยากปิดพักไว้ซะก่อนล่ะนะคะ ปีหน้าก็ ขอให้ราคายางมันดีกว่านี้แหน่จักหน่อยนะคะเนาะ หนูหน่อยก็หวังหวังว่ามันจะเป็นจั่งซั้นนะคะ อยากให้ราคามันแพงกว่านี้แหน่จักหน่อยนะคะ จักยี่สิบบาทพู้นล่ะนะคะ ยี่สิบกว่าบาทนะคะ ใกล้จะปิดหน้ายางแล้วเนาะ ยางมันก็บ่ค่อยออกนะคะ แต่ว่ามันก็น่าจะ ขึ้นอยู่แต่ก็บ่ขึ้นนะคะสำหรับราคายางนะคะก็ยังอยู่ ทรงตัวอยู่นะคะ บางพื้นที่ ฮอดลงซ้ำนะคะสำหรับราคายางเนาะ ค่ะ อัปเดตให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนเด้อนะคะ เดี๋ยวหนูหน่อยจะ หยอดน้ำกรดนะคะหยอดน้ำกรดยางซะก่อนนะคะกว่าจะแล้วก็เกือบบ่ายสองนะคะ ขอบคุณนะคะพี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง YouTube หนูหน่อยอีสานบ้านสวน นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหนูหน่อยอัปเดตให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศนะคะทักทายพี่ๆน้องๆนะคะสุขุสุขคนนะคะแค่นี้ก่อนเด้อนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพ นำแน่กันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ